ป้าติ๋ม วันนี้เตี๋ยวตัวข้าวครัวกับป้าติ๋มจะพอคิด นะ
ค่ะค่ะ
อย่าไม่ได้กิน ไม่ได้ทำไรเลย นะป้าติ๋มนะ
ไม่ได้ทำได้เลยพี่น้อง
เราแกงปลาลังกันนะ
วันนี้เก่งปลาหลังนึ่งนะคะกับไก่จิ้มค่ะ
กับใจทิมนะ
ค่ะ
นี่แหละแต่พี่น้อง
เอาไปปลายหายนะคะ ไม่ยุ่งยาก
อ่านเอผ่านระเนระนาดหมด นู่นในบ้าน ทำกับข้าวไม่ได้ในบ้าน
ต้องมาทำข้างนอกนะคะ
เราก็ออกมาทำข้างนอกตอนเดียววัวเตาอยู่ตรงนู้นนะ เราก็
ใช่ค่ะ
ใต้นกๆกันมาเต็มนะ เอาจริงให้เลยนกได้ใต้ใต้เลวใต้เอาจริงให้เลยนะ
ถ้าเอาจริงกันเนี่ย
ผ่านผ่านตะกี้พี่น้อง
อย่าว่ากันนะน้ำท่วมไม่จะจำปื้อพี่น้องเอ้ย คนคนนำน้ำพี่น้องเอ้ยไม่มีได้มาคนนี้ปาติมก็ มาแกงปลาหลังนึ่งกับจ่ายชิมนะคะ อืม แกงหายหายแกงบานบานพี่น้องนะ แกงหายหายเลยนะคะ
ตัวเล็กๆเหมือนวิญญาณไปหลังนึง
เอาไปหายหายค่ะ
อย่างไรกินนั้นนะปะติมนะ
ใช่ค่ะ
อย่างไรกินนั้นกันวันนี้
ฝนน้ำท่วมนะคะ
คือวันนี้ ความไงนามนี้มาเรียงเราสองเดือนเลยเราไม่ได้ทำนะปะติมนะ
ไม่ได้ทำเรื่องเลยค่ะไม่ได้
ไม่ได้ทำเลยเนี่ยบุญนี้เราทำเรียงนะปะติม
ใช่ค่ะ
แต่นี่เราไม่ได้ทำเลย
ตอนนี้เรื่องก็ไม่ได้ทำเลยนะคะ
สาเหตุที่เราไม่ได้ทำเรียงเพราะบุญนี้ก็น้ำจม
ใช่ค่ะน้ำจม
ขึ้นลงขึ้นลงนี่มือเพิ่งลดลงไป
ชาติมุราปฏิมทำเรื่องฟับใช่ไหม
จมบุญนี้
จมหมดเลยทีนี้ปฏิมตัดสินใจว่าไม่ทำกันคอยให้ทำหน้าแรงก่อนนะคะ
บุญนี้ เลือบนนี้เลยนะ นี่ตอนนี้แห้งลงไปนะปะติมนะ
ตอนนี้เอง
ต่อกำขึ้นแล้ว
จ้าบอกว่าฝนตกเพิ่มขึ้นก็มันก็ขึ้นบุก เรามาแกงปลาหลังนึ่งกับจ่ายจิ้มนะคะแกงส้มค่ะ
นี่เต็มดีตีตีปาติมยืนกับตึ้งนะปาติมนะ
ค่ะตึ้ง
มันเพิ่งลดลงไป วันนี้เราเอาวันชาโปคิดนะปาติมนะ
จ่ายค่ะวันนี้
วันเดียวใจว่าเตาตำลูกปลาเลย เอาว่าปาติมตำไร ผ่านตะคิดพี่น้องเอ้ย
ตั้งตาก่อนนะคะตั้งตาก่อนค่ะ ใส่น้ำเลยนะคะ วันนี้เราแกงหายหายพี่น้องแกงไม่ยุ่งยากวันนี้แกงปลาหลังนึ่งกับใจจิ้มนะพี่น้องนะ ทีนี้เราก็ใส่เครื่องแกงกับเคยลงไปเลยนะคะ ไล่เครื่องแกงเคยก่อนนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยพี่น้องเอ้ยหายหาย
เมนูฉุกเฉิน
จ่ายค่ะ เอาแบบหายหายเลยนะคะ
เมนูไม่ได้ทำมันไรต้องกินบันนี้ปะติมนะ
<laughs>
กินไหนไอ
พี่น้องเล่ก่อนตา
นะ
การที่ทำกับข้าวก็ยุ่งยากเกินพี่น้องเราต้องนึกแต่เมนูหายหายนะคะเพราะว่า เต็มหมดเลยนะมันมาเต็ม
เพราะว่าเราตุกจัดสรรให้มาอยู่ใช้ชีวิตปันนี้นะปะติมนะ
ใช่ค่ะ
เราไม่โทษ คนที่เกิดเรามานะติมนะ
ใช่ค่ะ
เราโทษ ธรรมชาติ
ถ้าหลังแกงเดือดก่อนนะคะ แกงเดือดแล้วเราก็ต่อเดียวใส่ปลาเลยนะใส่ผักเลยเดี๋ยวจะไปน้องนะ ตัวปลามันก็ทุกตัวเร็ว
เต้เลยในปฏิเมอ
เสียมันป้องเลยค่ะ
อ่า ไม่ป้อง ตากรองเคยเป็นคุกมาแล้ว
ทีนี้เราก็ใส่ผักเลยนะคะก็อนุญาตใช้มือนะคะ
ตากรองเคยเป็นคุกแล้วปฏิมารู
วันนี้เราแกงปลาหลังนึ่งกับแช่ชิมแกงหายหายนะพี่น้องนะวันนี้แกงน้ำต้มข้ามเปียกค่ะ
เอามาตามเรื่องเป็นคุกในเรือก่อนนะปฏิม
อ๋อ
ตากรองมันเคยเป็นคุกในเรือ
อ๋อค่ะ
เรือไททานิก ถึงตอนที่เรือไททานิกจมมันเลย จะนำน้ำขึ้นมารถ มารถพร้อมกับลูกมา
วันนี้ตากล้อง
แต่พอว่าพลิกตัวที่ตื่นเนี่ยปฏิมา
วัน วันนี้พอเห็นตากล้องเห็นน้ำหมาถึงตากล้อง ควันไปเลยเลยนะ เราไปดำต้มข้ามเปียกค่ะ
ขี้กรานไปซื้อส้มเน่า
วันนี้แกงน้ำต้มข้ามเปียกนะคะ
เอาตียั่งนะปฏิมนะ
ค่ะเอาหายหายพี่น้อง
น้ำแกงอาจจะสีดำตะกี้แต่เดี๋ยว เรายิบได้ได้ก็เราใจหันนะปฏิมนะ
ใช่ค่ะ เมื่อปฏิมบอกเลยว่าวันนี้ต้องแกงแบบหายหายนะคะเพราะว่าปันปฏิมันน้ำท่วมค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปฉุกเฉิน
เราก็ได้เครื่องปรุงนะคะใส่น้ำตาลก่อนค่ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เป็นว่านะคะตึงค่ะ
เครื่องปรุงบานๆก็มีแต่นี้ปฏิมนะ
จ่าย
กับข้าวบานๆก็มีเครื่องปรุงแต่นี้
หายหายพี่น้องนะไม่ยุ่งยากเกินไปนะคะ เราก็ยดน้ำปลาไปได้นะคะ
ปลาลังเตียวในจวนใจสิ้น
<laughs>
ปลาลังหนึ่ง
ใช่ค่ะปลาหลังนึ่งนะคะตัวมันเล็กเลยตะกิดนะคะ
วิญญาณปลาลัง
ใช่แต่ว่าไม่กินร้อยค่ะ มันมันนะ
นี่ก็ได้เมืองนะป้าติ๋มนะ
ได้แล้วค่ะ
กินได้นะ
กินได้ค่ะเก่งเดียวต้องกินได้เลยค่ะ
ปลากี่ตัวป้าติ๋ม
ประมาณหกตัวเจ็ดตัว ประมาณ
ได้เมืองนะ
ค่ะ
กา
เอ่อชัดเจนเลยพี่น้องแกงง่ายๆปาติมบอกเลยว่าแกงง่ายๆไม่ยุ่งยาก
คลิปนี้
ใช่ พี่น้องเลยดูน่ากินนะพี่น้องนะ
สำหรับวันนี้
ค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะป้าติ๋มฝากชมกันนะคะเที่ยวทั่วเข้าครัวกับป้าติ๋มอย่าลืมกดติดตามป้าติ๋มด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
โชคดีมีความสุขทุกคน สวัสดี